สวัสดีวันจันทร์พี่น้อง ไปเฮ็ดงานแล้วเด้มื้อนี้นะ กำลังสิไปออฟฟิศเจ้านาย ไปออฟฟิศเจ้านายชั่วโมงหนึ่ง จากออฟฟิศไปหม่องเราสิเฮ็ดงานอีกสี่ชั่วโมงมื้อนี้นั่งรถจนดากด้านเด้มื้อนี้นะ
พี่น้อง ข่อยฮอดออฟฟิศเจ้านายแล้ว ข่อยยืนอยู่เทิงนอกแหมเลาเข้าไปแล้วล่ะ ข่อยว่าสิเปิดประตูเข้าไปว่าซั่นอยู่หม้องนี้ล่ะหม้องนี้ล่ะต่างเพิ่นเนาะประตูอยู่ทางพุ่น ว่าสิเปิดเข้าไป เห็นผู้ชายหลายโพดแหม อยากอายเพิ่นแหมย้านเพิ่นถาม ข่อยเว้านำเพิ่นข่อยย้านเพิ่นฟังข่อยบ่รู้เรื่องแหม อืม หนาวก็หนาวได้ยืนอยู่ทางนอกน่ะ อืมเลาก็นานออกมาเถอะบุ อย่าเสียงดังข่อยมานั่งในครัวเด้นี่ เฮ็ดกาแฟไปผู้ชายแล้ว เออ ผู้ชายหลายหลายหมู่เจ้าอยากเบิ่งบ่ โอ้ยข่อยคืออยากอายแท้ เห็นบ่พุ่นน่ะ เห็นแขนไวๆบ่พุ่นน่ะ โอ้ย ข่อยละย้านเขาเจ้าฟังข่อยบ่ออกว่าซั่นแหม ข่อยไปถามเขาเจ้าเอากาแฟบ่งึกงึกงักงักแล้วข่อยเออ ตื่นเต้นตื่นเต้นแม่หญิงผู้เดียว เออ ผู้ชายเป็นสิบ